ใช้ดีค่ะ ต้นฟื้นจริงค่ะ จากต้นโทรมๆดูใบนะคะ ใบสวยมาก
อืมอืม
มีลูกก็สวยค่ะ ลูกก็สวย
อืม
เป็นภูเป็น
อืม
ยาวเป็นร่องเป็นภูให้
ใช่
ครับ
เห็นค่ะ ใช้ดีจริงค่ะ ลดต้นทุนจริงค่ะ จาก บางคนที่ว่าพ่นยาถังนึงเนี่ยจาก 2-3 พันเนี่ยลดได้จริงๆค่ะ ลดต้นทุนได้จริงๆ
อืม
คือใช้อย่างเดียว อันนี้ขนาดว่าพี่นี่ใช้แบบทดลองนะคะ ยังสั่งตั้ง2ลังนะคะให้ดูใช้ดีจริงค่ะ
อืม
ทั้งปุ๋ยทั้งยาใช้ดีสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้อยู่ในช่วงของรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด มากับอาจารย์สหภาพค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ที่เราได้มาสวนนี้นะคะ เจ้าของสวนบอกว่าเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทุเรียนอ่ะมันแคะแกนมากเลยค่ะ แล้วมันก็ใบเล็กด้วย ผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเป้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปพบกับตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ ว่าทำไมถึงเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรนะคะ พบกับเขาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมบรรจงฝาเทพภูมิครับเป็นเจ้าของสวนที่นี่ครับ
กัญญาภัทรฝาชัยภูมิค่ะดีค่ะ
ก็เมื่อกี้ค่ะที่ได้เปิดไปว่าเดิมทีเนี่ยทุเรียนมันแค่แกนเนาะใบเล็กทำไมถึงเปิดใจตอนแรกกล้าไหมคะ
ตอนแรกก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่ครับ
<laughs> ยังใช่ไหม
<laughs> ยังครับพอดีก็ได้ลองเอามาใช้ก่อนครับครั้งแรก
อ่าฮะ ค่ะ
ครับลองมาใช้2 ลัง
สองนี่ขนาดลองนะเนี่ย
ครับลองใช้ 2 ลัง
นี่ขนาดลองคือสองลังสองลังคือ 24
ลองสองลังเลย
ครับ
ชุดค่ะอันนี้คือลองก่อนเนาะ
ครับ
ใช้ไปกี่ครั้งถึงได้เห็น
มันไป3 ครั้งครับ
3 ครั้งคือเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม มันเป็นใบใหญ่ขึ้นใบดำขึ้นอย่างนี้ครับ
ใบใหญ่ใบดำ
แม่รัดดีครับ
จากเดิมทีมันใบเล็กๆใช่ไหม
ครับมันพอมัน
อ่า
อืม
แตกใบรัดมามันก็ใบใหญ่ขึ้นมาครับพอทำใบได้ผลกันเลยก็อยากจะ
อ่า
ครับ
ลองดูทำลูกทำอะไรนี่เลยครับ
ก็คือ พอเห็นใบแล้วก็เริ่มเปิดใจละ
อืมอืม
ครับ
ที่จะลองใช้กับดอกดู
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันก็
มันก็ออกมา
ดอกก็ออกดอกใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ในเรื่องของลำต้นล่ะคะมันเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมานอกจากแค่แกนแล้วมันมีโรคอื่นๆไหมคะมีโรคอื่น
ครับ มันก็มีโรคทำปกติฝนชุกมันก็มีมั่งครับแต่
อืม
อ๋อ
มันไม่มากครับ
ก็อาจจะเมื่อก่อนก่อนที่จะใช้คู่หูเนี่ยค่ะเราเคยใช้หลายๆตัวในการช่วยในการทำสวนทุเรียนเนี่ยการลดต้นทุนเป็นยังไงบ้างคะ
มัน พอมาหันมาใช้มันก็ลดต้นทุนไปได้เยอะครับจากถังหนึ่งเป็นพันกว่าบาทกับ 2,000 เนี่ยเราก็ลดลงมา
อ่าฮะ
บางทีบางครั้งมันก็ไม่ถึงพัน
ที่เราลดไป
ลดทั้งยาลาทั้งฮอร์โมนอะไรพวกนี้เราก็ลดถอยลงครับ
ก็ คือตอนนี้ก็เหลือแค่ ชุดคู่หูของเรา
ครับ
ค่ะ
อยากบอกอะไรทางบ้านบอกได้เลยค่ะพูดได้เลยค่ะ
ค่ะใช้ดีค่ะ ต้นฟื้นจริงค่ะ จากต้นโทรมๆดูใบนะคะ ใบสวยมาก
อืมอืม
อืม
มีลูกก็สวยค่ะ ลูกก็สวย
อืม
เป็นภูเป็น
อืม
ยาวเป็นร่องเป็นภูให้
ใช่
ครับ
เห็นค่ะ ใช้ดีจริงค่ะ ลดต้นทุนจริงค่ะ จาก บางคนที่ว่าที่เพื่อนเพื่อนที่ว่าแบบว่าพ่นยาถังนึงเนี่ยจาก 2-3 พันเนี่ยลดได้จริงๆค่ะลดต้นทุนได้จริงๆคือใช้อย่างเดียวอันนี้ขนาดว่าพี่นี่ใช้แบบทดลองนะคะยังสั่งตั้ง2ลังนะคะดูใช้ดีจริงค่ะทั้งปุ๋ยทั้งยาใช้ดีสุดๆเลยค่ะเยี่ยม
ค่ะ
ครับ
มากเลยค่ะคู่หูมหัศจรรย์ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราเดินดูทรงมันกลมนะคะภูมันเต่งมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ยังไม่เจอปัญหาใบแบบร่วงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะยังไม่เจอใช่ไหมคะ
ยังไม่เจอครับ
อ๋อก็คือใช้ได้ตามปกติ
ครับ
ครับ
อยู่
เกษตรกรทั้งสองท่านก็บอกให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศได้รู้นะครับว่าคู่หูมหัศจรรย์และก็หญิงเกษตรนั้นมันตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศอย่างไรบ้างอีกครั้งนะครับย้ำเตือนว่าถ้าจะให้ผลดีต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะฮะ
และถ้าจะให้ดีด้วยคือต้องใช้
เดี๋ยวไป
ทั้งหญิงเกษตรด้วยทั้งคู่หูด้วยก็คือด้วยกันนะคะ
ใช่ ครับ ถูกต้องเลยต้องหญิงเกษตรนะปรับปรุงดินนะฮะแล้วก็คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยครับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานเวิลด์แพลนท์กรดอะมิโนด้วยกันจะเห็นผลชัดเจนเลยนะครับก็ถือโอกาสช่วงนี้ เชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับพวกเราคู่หูมหัศจรรย์และก็หญิงเกษตรนะช่วงนี้เราทั้ง3ท่าน4ท่านนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใจแล้วรวยช่วยปลดหนี้
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ใช้ตัดหนี้